อันนี้เป็นวิดีโอต่อนะ ผมขึ้นบันไดมาชั้น2ขึ้นแล้วผมจะลงให้ ทางทีมดูนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะลง เนี่ยขึ้นมามันก็จะมาเจอฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นธนาคาร ซึ่งร้านยาจะอยู่ตรงติดร้านคิวเอสตรงเนี้ยอ่ะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอนี้เลย ตัวร้านยาของ lotus ลูกค้ามีนะฮะ มีเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้ก็เป็นลูกค้าเดินซื้อของอยู่เนี่ยครับ พื้นที่ห้องที่เขานำเสนอ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผม คือถ้าลงลากเลื่อนก็ลงอันนี้พี่น่าจะจำได้แล้วนะผมอธิบายหลายรอบแล้วเนี่ยก็ลงตรงเนี้ยลากเลื่อนลงบันไดตรงนี้เนี่ย คนที่ใช้ลากเลื่อนก็จะลงจากตรงนี้ ยังไงก็ต้องเห็นหน้าร้านยาตรงนี้
มันไปอยู่นิ่งกันหมดใช่ไหม
เนี่ยลูกค้าก็มีอยู่เรื่อยๆนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลงอีกฝั่งหนึ่งบ้าง คือลง ตัวที่เป็นบันไดเนี่ยลูกค้าก็มีอยู่ คือลงบันได ที่สำหรับคนถือของนะที่ไม่ใช่รถเข็นเดินลงได้ ก็จะลงฝั่งนี้ นะครับ ซึ่งตำแหน่งร้านที่ว่างก็จะอยู่ตรงนั้นนี่ฮะ ว่างๆอยู่นะครับ นี่ก็เป็นลากเลื่อนหน้าร้านยานะฮะแต่อันเนี้ยเป็นบันไดที่ลง มาพื้นที่ชั้นหนึ่ง ลงมาก็จะไปเจอบันไดขึ้นฝั่งนู้นเห็นไหมครับ ที่ผมขึ้นไปตอนแรก อันนี้ก็จะสามารถเดินออกไปทะลุ ไปด้านหลัง นะครับ อันนี้เข้าด้านหลังเนี้ยก็จะไปลานจอดรถใต้อาคารที่ผมให้พี่ดู อันนี้ร้านทอง นะครับ อันนี้เป็น food court ฝั่ง food court มีกาแฟอเมซอน นะครับ food court ก็เต็มหมดนะ อันนี้คือทางออกแต่เป็นทางออกรองนะฮะทางออกหลักอยู่ฝั่งนู้น นะครับ food court ก็มีคนนั่งทานข้าวทานอะไรกันอยู่เห็นไหม เต็มนะ food court ไม่มีว่างนะครับ เต็มทุกร้าน น่าสนใจเหมือนกันครับอาคารนี้นะ